วันนี้ก็เข้าสวนมาเก็บบักม่วงอีกนะครับ เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4ครับ ซึ่งนี่สีเขียวแกมทองๆแน่นะครับ แต่ว่าบ่สีทองคือพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองนะครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็ในนี่ก็สิมีทั้งสีทองทั้งน้ำดอกไม้เบอร์ 4นะครับ อันนี้เป็นสุกนะครับ บักม่วงสุกคาถุงคาต้นมันนะครับ เก็บไปแล้วก็ครั้งสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็มาเก็บอีกเที่ยวหนึ่งกับแม่น้องนัด น้องโดนัทบ่มานะครับ น้องโดนัทเล่นถ่าอยู่ในบ้านเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ คันบ่เที่ยงก็คิดว่าใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้ว ว่าสิเก็บบ่ให้แดดแก่นะครับ เพราะว่ามันร้อนเก็บลำบาก แต่ว่าแดดก็แก่คือเก่านะครับ พู้นแดดแก่ตั้งแต่ 3 โมงเช้าพู้นละ หน้าแล้งนะครับ บักม่วงเหลือคาต้นแน่ก็มีให้เก็บครั้งสองครั้งอยู่นะครับ ต้นที่ยังเหลือเนี่ยบางต้นก็ยังหลายหมากอยู่นะครับ ยังให้เก็บหลายลูกอยู่บางต้นนะครับ แต่บางต้นก็มันแก่หลาย มันพร้อมที่จะสุกแล้วก็ มันก็สิเหลือแน่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนมหาชนกนี่ยังบ่ทันได้แก่เลยนะครับ ดูครับ มหาชนกนี่ลูกใหญ่นะครับนี่ ลูกใหญ่ๆ เป็นบักม่วงกินสุกนะครับ กินดิบ ให้ว่าแทบสิบ่มีผู้อยากพุ้นละ ลูกใหญ่ยาวครับ ลักษณะมันจำไว้โลดครับ งองๆ งองๆ คือสระอินี่ละ นี่เป็นมหาชนกนะครับ ปลูกนำกันไว้อยู่สามต้นนะครับ ในสวนบ่กล้าปลูกหลายนะครับ ย้านคนบ่นิยมกันนะครับ ส่วนแก้วขมิ้นก็ยังดกคือเก่านะครับ ทางพุ้น ยังบ่ทันได้เบิดอยู่นะครับ แก้วขมิ้นก็ได้ คันมีผู้สนใจอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ แต่ว่าบ่ส่งครับ บ่ส่งออนไลน์นะครับ <laughs> ส่งนำบ้านเฮาใกล้ๆ ในละแวกชุมชนนะครับ ยังหลายอยู่นะครับ แก้วขมิ้น เป็นหมากม่วงกินส้มกินดิบนะครับ แต่ว่าเป็นชนิดที่ว่าบ่ส้มแฮงนะครับ ใผอยากได้ก็สั่งได้นะครับ อยู่ใกล้ๆ ในละแวกชุมชนนะครับ เดี๋ยวสิพาแม่น้องนัดกลับเข้าบ้านแล้วครับ เริ่มฮ้อนขึ้นมาทุกขณะแล้ว โอ้ ม่วงก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิกลับเข้าบ้านแล้ว ปาบัดที่นี่ แค่นี้นะครับ สั้นๆ นะครับ สวัสดีครับผม